Autonomy is an illusion.
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมซานเองครับแล้วกลับในเกม Call of Duty Mobile เองครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปเล่นตัวของปืน M4 เองนะครับผมปืนที่ผมเพิ่ง ที่ผมได้มาจากตู้ของตัวปืน M4 แล้วก็ HG40 นั่นเองนะครับผมแต่ผมจะเอาไปเล่นใน rank ให้ทุกคนดูนะครับผมว่าปืนมันจะแบบ skin สวยโดดเด่นอะไรขนาดไหนนะแล้วก็เล่นใน gameplay จริงเนี่ยเล่นได้หรือเปล่านะครับผมนะแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมได้มีตู้ปืนมาใหม่นั่นเองนะครับมันไม่เชิงเป็นตู้ปืนนะผมเป็นตู้ของตัว มีดและตัวละครเองนะครับผมก็ตัวละครเนี่ยจะเป็นตัวละครระดับ Legendary ตัวนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเท่โคตรสวยเลยนะทุกคนนี่ โคตรเฟี้ยวทุกคนดูดิอ้าวเท่เกินแล้วก็จะมาเป็นตัวคู่กับมีดเองนะผมเป็นตัวของมีด Butterfly นั่นเองนะผมถ้ามันก็เป็นชื่อจริงๆของมีดนะก็มีดตัวนี้ก็จะเป็นพวกมีดควงในชีวิตจริงอะไรพวกนี้นะผมบอกเลยว่าโคตรเท่โคตรสวยเลยสำหรับตัวของมีด Butterfly นะครับผม แล้วก็จะมีเป็นตัวของ wingsuit นะครับผมนี่ wingsuit ระดับม่วงนะครับผมตุ้งติ้งนะครับผมเป็นตุ้งติ้งเหมือนเป็นแบบหน้าหมาป่าแล้วก็จะมีขวานประกบข้างนะทุกคนแล้วก็จะมีเป็นตัวของนี่เลย skin ฮอลนั่นเองนะครับผมนะก็จะมีเป็นตัวขวานปานั่นเองนะครับผม Combat Axe นะครับผมนะแล้วก็จะมีเป็นตัวของ skin ท้าย25นะครับผม แล้วก็เป็นตัวของท่านั่นเองนะผมท่าอะไรเอ่ยนี่ควงโอ้โห มี Butterfly โคตรเท่ทุกคน <laughs> แล้วก็จะมีเป็นตัวของนี่เลยนะผม .50 GS นะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายนะเป็นตัวของตุ้งติ๊กเอ้ยเป็นตัวของ calling card นะครับผมนะก็ใครที่อยากได้ก็สามารถจัดกันได้นะครับผมเริ่มต้น 20 CP เท่านั้นนะครับและก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมขอขึ้นหนึ่งไลค์ก่อนนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับผมนะถ้ากดกันแล้วก็ไปกันคุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่นต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by TONZA CH นะครับผมรับทั้งปั๊มเวลปืนปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจ TONZA CH ได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย 100% นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผมมาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะครับผมนี่เลย skin ผมใช้คือ skin ตัวนี้เลยนะครับผม <laughs> ที่เพิ่งได้มาโคตรหล่อโคตรเฟี้ยวทุกคนดูดิโอ้โห ก็มาดูของแต่งปืนกันเลยนะครับผมอันแรกใช้เป็นตัว Monolithic Suppressor นะครับผมเพื่อเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มเลย damage นั่นเองนะครับชิ้นต่อไปนะผมคือตัว MIP Right Barrel Shot นั่นเองนะผมจะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความเร็วขณะเคลื่อนที่นะครับผมแล้วก็ ขนาดเล็งด้วยนะครับชิ้นต่อไปนะครับผมคือตัวไม่ติดพานท้ายนี่เองนะครับจะทำให้เราซูมไวขึ้นเคลื่อนที่ไวขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ขนาดเล็งเนี่ยไวขึ้นนะครับชิ้นต่อไปคือตัว OWC Laser Tactical นี่เองนะครับผมตัวนี้จะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับและชิ้นสุดท้ายคือ magazine นั่นเองนะครับผมก็แนะนำตัวของ50 แม็กตัวนี้นะครับผมจะกระสุนจะเยอะขึ้นมากๆเลยนะผมมีถึง50นัดนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของแต่งเนี่ยที่ผมใช้เป็นตัวแบบเซตสั้นแบบเซตเหมือนวิ่งยิงนะผมแต่ตัวของปืน M4 เนี่ยมันเป็นปืนที่ ยิงนิ่งอยู่แล้วนะครับผมนะเราสามารถแบบจัดเซตอะไรพวกนี้ได้เลยแบบสบายๆเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันดีกว่านะครับผมว่าปืนมันจะโหดขนาดไหนนะทุกคนก็ไปกัน มาทุกคนเราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมได้เป็นดาวตัว Flying Lane เองนะครับผมมาจังหวะนี้ปาเธอไม้ดักไปเลยเอ้ย แวบๆนี่ไงเดี๋ยวหลบก่อนโอ้โหโดนเขายิงสวนว่าไปไหนไปรถ2ตัวเลยเหรอเอาดิโอ้โหดูทุกคนเอาเรื่องจะจัด M4 ยิงระยะไกลไหนไม่เปล่าวัยรุ่นเกือบตายโอ้โหยังรอดอยู่ผมยังรอดไม่รอดสุดท้ายก็ไม่รอดโดนข้างบนยิงโอ้โหเหลือจะเชื่อไป ทางนี้น่าจะมานะทุกคนไหนวะโอ้โหนี่ไงมาแต่ไม่ได้มาตัวเดียวไงมาโคตรจะเยอะเลยเหลือจะเชื่อว่ะเฮ้ยไปปาเธอไม้เป็นแล้วนะครับผมจังหวะนี้แล้วก็ติโทฟี่ว่ะอู้โดนจากไหนวะขอโทษโอ้โห ผมโดนข้างยิงทำไมไม่มาข้างหน้าวะมาข้างเฉยเลยมาแล้วซามาแล้วติดโทฟี่เยอะไปไหนวะเฮ้ยเอ้า ล่องหนผมเจอมนุษย์ล่องหน เหลือจะเชื่อไม่กี่วอมาเอาจริงละมีคนโดนเธอไหมวะไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วคนโดนเธอไหมนี่ไงเป็นไงล่ะตายไปดีเอฟเฟกต์คือโคตรสวยทุกคน ไหนอยู่ไหนผมมาดิโอ้โหไม่โผล่อุ้ยเยอะเยอะเลยเอาสิเอาสิเก็บหมด โดนทะลุมาจากไหนวะโอ้โหเมื่อกี้คือเอาเรื่องทุกคนเก็บไปแบบ double kill อ่ะโอ้โหเพราะกระสุน M4 เนี่ยไอ้แม็กตัวเนี้ยโคตรเยอะเลยนะคนแม็กมีทั้งหมด50นัดอ่ะอู้หลบก่อนเยอะเกินอู้จะเข้าจุดก็เข้าไม่ได้มีเลเซอร์โอ้เยอะไปไหนวะวัยรุ่นตายไปขอหลบเข้าก่อนนี่เขาเรียกว่า step จุก ไม่อีกเปล่าไหนวะไม่มีไม่โผล่นี่ไงโผล่แล้วเอ้ยใครวิ่งสวนวิ่งสวนทำไมวิ่งสวนก็ตายนะ เป็นไงล่ะบอกเลยว่าโคตรเอาอ่ะทุกคนเอาแบบเอาจ้าอ่ะ มาผมมาแล้วผมมาแล้วไปจุดดีกว่าเอ้ยวิ่งไปไหนวัยรุ่น ไปดักเขาน่าจะไปตรงหัวพอดีนะทุกคนอ้าวโดน assist ไปแล้วอ่ะโอ้โหเอ้ยมีตัวนึงเอาดิตายดูโอ้โหเป็นไงล่ะโดนไปดีโดนไปดีไหนโผล่มาเป็นไงล่ะดูทุกคนปืนโคตรสวยอันนี้คือ เลเวลสุดท้ายของตัวปืนนะครับผมนี่ก็จะมีเป็นตัวเหมือน ปืนเนี่ยจะมีเป็นตัวเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนหนวดนะทุกคนหนวดอะไรสักอย่างนะเป็นแบบรังสีความชั่วร้ายทุกคน แล้วก็ตอนตาทุกคนเหมือนจะมีหนวดอะไรขึ้นมาด้วยนะ แล้วก็ตรงปืนเนี่ยจะมีเหมือนลูกตุ้มอะไรสักอย่างสีม่วงๆนะทุกคนเห็นไหมมันจะแบบวนไปรอบปืนเลยนะทุกคน <laughs> บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวโคตรเท่ทุกคน มาอยู่ไหนกันเอ่ยโอ้ยตรงนี้ไม่เห็นโอ้โหกำลังวิ่งแบบวิ่งเพลินๆเลยทุกคนไม่เห็นเมื่อกี้โอ้เกินไปป้าไปปลาเธอไหม <laughs> เธอไม้ติดซะด้วยยังชอบเลยโอ้โหเป็นไงวะโอ้โดนเพื่อน assist ว่ะทุกคนมาแล้วตามแล้วโอ้โหเอาสิเอาสิเอาได้ตัวเดียวอ่ะทุกคนอีกตัวหนึ่งโอ้โห chopper เก็บปุยมุ้ยไปปลาเธอไม้ไปติดไหมไม่ติดโอเคมาโดนเน้นๆอย่างนี้ก็เอาสิอุ้ยธนูด้วยอะไรเยอะแยะขนาดนั้นวะเฮ้ยบางทีก็เยอะเกินไปโอ้โหไป มาอยู่ไหนวะผมมาดิ แวบๆเมื่อกี้โอ้ยตรงนี้เยอะว่ะทุกคนเดี๋ยวหลบไม่ทันโอ้โหตรงนี้เยอะไปแล้วไอ้ตอนยิงเมื่อกี้ไม่โผล่ตอนนี้แบบแวบๆตรงหน้าต่างไม่โผล่โอ้โหพอยิงอีกตัวเท่านั้นแหละโผล่มาเฉยเลยไหนวะไปไหนวัยรุ่นโดน assist ว่ะทุกคนปาเธอไม้ไปแล้วจังหวะนี้ขอหลบก่อนละกันขึ้นบนเลยไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยวัยรุ่นทางนี้มีเปล่ายิงทะลุไปไม่มีเดี๋ยวเราปาคอนไปก่อนเลยนะครับผมจังหวะนี้ reload ก่อนข้างบนมีไหมไม่มีอีกแล้วเขาน่าจะอยู่ในจุดกันนะครับผมจังหวะนี้นะโอ้โหเยอะเกินบางทีก็เยอะเกินปุยมุ้ย เกินไปหรือเปล่าวัยรุ่น มาแล้ว แต่บอกเลยนะปืนตัวของ M4 เนี่ยทุกคนยิงในระยะไกลเนี่ยกลางไกลค่อนข้างถือว่าดีเอาเรื่องอยู่นะครับผมนะสำหรับตัวของปืน M4 นะมาขึ้นมาดักข้างบนดีกว่านะทุกคน ใครยิงหลังวะเฮ้ยไหนวะอยู่ไหนกันเอ่ยไหนโดดเช็คนี่ไงตัวนึงเอ้ยข้างในก็มีอีกตัวนึงเดี๋ยวหลบก่อนโอ้โหบางทีก็เยอะไปเอ้ยแอบเนียนเลยนะไอ้สองแอบทำไมวัยรุ่นโอ้ยใครปาระเบิดขึ้นมาโดดลงเลยไปไหนตาย โดนยิงหลังว่ะทุกคนโอ้โหอะไรครับเนี่ยมาแล้วดูซ่ามาแล้วนะทุกคนจังหวะนี้ปาระเบิดไปแล้วโดนหรือเปล่ามีคนโดนคอนหรือเปล่าไม่มีแล้วเขาอยู่ไหนวะไม่โดนคอนนี่ไงหลบทำไมอุ้ยเดี๋ยวหน้าก็เยอะเกินนะขอหลบก่อนช็อกกะซีไปช็อตมันเลยไปช็อตมันนี่ไงเอาดิตายเป็นไงล่ะเป็นโดนช็อกกะซีช็อตไปดิอ่ะโห บอกเลยว่าโคตรเอาไป ไหนอยู่ไหนกันเอ่ยทางนี้ไม่มีเอ้ยทำไมได้ยินเสียงเท้าอยู่ไหนวะเฮ้ยไม่มีผมหลอนเอง <laughs> ผมหลอนเองโอ้โหเหลือเชื่อเอ้ยโดดทำไมวัยรุ่นมาเผาเลยเผาเลย เผาแลกกันทุกคนคนหนึ่งปืนไฟคนหนึ่งปืนฉีดน้ำโอ้โหตายคู่ไปดิไปปาคอน โดนยิงจากไหนวะโอ้โหเกิดปุยมุ้ย เลยจะเชื่อ เอาไปเมื่อกี้กดเดินไม่ติดทุกคน <laughs> โอ้ยมาจังหวะนี้มาแล้วไปช่วยเพื่อเข้าจุดเลยไปไปเอ้ยเมื่อกี้แวบๆเหมือนจะมีตัวเข้ามาในจุดอยู่ไหนวะโผล่มาดิอ้าวไม่โผล่ไม่มีหายหายเฉยอะไรครับเนี่ยเอ้ยไอ้นี่ศพนี่ไงคนตายไปดิโอ้โหเป็นไงล่ะเอาสิเอาอยู่ไหนอีกเป็นไงเห็นไหมทุกคนระยะไกลคือยิงดีมากเลยโน้มเอาสิบอกเลยระยะไกลค่อนข้างถือว่านิ่งเลยโน้มไปไหนไปรุ่นเป็นไงล่ะบอกเลยเอาเล่นจะจ้าทุกคนอุ้ยตกใจเกือบไปละไปเมื่อกี้มีตัววิ่งเข้ามานี่ไงไม่รอดเกือบโอ้เป็นไงล่ะคือปืนมันถามว่าแรงไหมทุกคนมันก็ ไม่ได้ถือว่าแรงมากนะผมแต่ว่าปืนมันเนี่ยค่อนข้าง damage คงที่นะครับผมในระยะไกลนะคือ damage คงที่แล้วก็นิ่งด้วยนะครับผมมันดีตรงนี้แหละมันคงที่มันนิ่งนะครับผม มาแล้วโรซ่ามาแล้วปาคอนไปเลยจังหวะนี้เหมือนจะมีคนมาเลยตรงนี้อยู่ไหนวะเฮ้ยนี่ไงโอ้โหสองตัวเลยเหรอเกินไปเปล่า เกินไปจริงๆแหละ <laughs> บางทีก็เยอะเกินปุยมุยปาโรซ่ามาแล้วจังหวะนี้เอ้ยตรงนี้ตัวหนึ่งก็จบเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับสกอร์150ต่อ145นะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของปืน M4 นะก็ ถือว่า skin สวยเลยนะครับผมนะ skin เอฟเฟกต์อะไรพวกนี้สวยเลยแล้วก็ปืนเนี่ยมันเป็นปืนที่เหมาะสำหรับสายตั้งรับนะครับผมวิ่งบุกค่อนข้างเล่นยากนะแต่ว่าถ้าตั้งรับถือว่าโอเคเลยนะครับผมสำหรับตัวของปืน M4 นะทุกคนเพราะว่าปืนมัน damage ค่อนข้างคงที่แล้วก็ค่อนข้างนิ่งอย่างที่ผมพูดไปนะครับผมแล้วก็ magazine เนี่ยเยอะด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วก็ใครอยากผมทำปืนอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปดู kill ของผมกันดีกว่านะว่าผมจะได้ kill เท่าไหร่ผมก็ได้ kill ไปทั้งหมด26 kill นะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้ว bye ฟิล.